เพลงที่ลิขสิทธิ์ไหมเพลงนี้
ไม่
อ๋อคอยใจว่าจะคอยขอบคุณเรื่องเราไม่
โอเค 5 4 3 2แม่แพรวเปิดฤดูกาลใหม่ของแสงทอง ปีนี้ก็คือม่วนแน่นอน
ม่วนหลายพี่น้องค่ะแบบว่าอยากจะบอกว่ามันรู้สึกว่ามันความรู้สึกเรานะแต่คนอื่นไม่รู้นะเขารู้สึกว่ามันว้าวกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยแล้วก็ลงทุนเยอะที่สุดคือปีนี้เลย
เออ
ลงทุนไปเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ น่าจะ 3-4 ล้านได้ 3-4 ล้านใช่ใช่ใช่
กับล่าสุดในการทุ่มเท
ใช่
MV เพลงใหม่เป็นไงบ้างคะ
MV เพลงใหม่ตอนนี้ก็ สามีส่วนตัวก็ไปเรื่อยๆจะให้ปังเหมือนน้องๆไม่ได้เพราะว่าคุณแม่ก็น้องคือบ้านอะไรพี่น้องคะตอนนี้เราก็ดันเด็กน้อยแล้วก็ อยู่เบื้องหลังคือเขาก้าวขาออกมาขาหนึ่งแล้วเพื่อที่จะมาดูแลเบื้องหลังนะเพราะฉะนั้นคือการปล่อยเพลงออกไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้คาดหวังอย่างหลายก็คือเข้าใจในว่าเราก็ลูกสองแล้วแต่ก็ยังเคียวอยู่นะ <laughs> ยอดวิวกลับไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกเราก็คือเรามีความสุขในการที่เราได้สร้างคนมากกว่า มัน happy มันดีใจ
แต่เห็นว่าก็ลงทุนทุ่มทุนสร้างเหมือนกันกับ MV เหมือนกัน
แมนค่ะแต่ว่า MV ล่าสุดก็คือเป็นของบริษัทท็อปไลน์มิวสิคที่คุณพ่อนายห้างเขาลงทุนให้เราใช่เพราะว่าตอนนี้ หมดสัญญาแล้วนะเดือนนี้จะหมดสัญญากับท็อปไลน์แล้วแต่ก็ยังสัญญาใจเหมือนเดิมเพราะว่าคุณพ่อน่ารักคุณพ่อนายห้างเป็นคนดี
เราก็จะมา
ใจดีเราก็อยากอยู่กับคุณพ่อไปตลอดแต่ว่าแค่ว่าเราไม่ได้เซ็นแต่ว่าเราสัญญาใจใช่
เราก็จะมาดูแลโตเกียวมิวสิกแบบเต็มที่แล้วทีนี้
ใช่เราก็ดูแลโตเกียวมิวสิกด้วยแล้วก็เราก็ยังอยู่ในฐานะที่เป็นศิลปินของท็อปไลน์มิวสิกเหมือนเดิมค่ะใช่
ก็คือเตรียมจะหมดสัญญาสิ้นเดือนนี้
ค่ะจะหมดสัญญาเดือนนี้เลยใช่ใช่ใช่แต่ก็ยังรักคุณพ่อเหมือนเดิมก็อยู่เหมือนเดิมคุณพ่อเรียกใช้อะไรก็เหมือนเดิม
เอออยู่ท็อปไลน์มากี่ปีคะแบบตำนานมากนะ
ค่ะใช่ 10 ปี 10 ปี
อย่างวันนี้ก็เห็นว่าได้ความอนุเคราะห์จาก ท็อปไลน์
ใช่ขอบคุณคุณพ่อในห้างด้วยนะ
เรื่องลำโพงเรื่องอะไร
ซึ่งเรามีปัญหาในเรื่องของเครื่องเสียงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเมื่อคืนก็เลยแบบโทรไปเด็กๆพี่น้องโทรไปหาเพื่อนเด็กๆพอไปหาคุณแม่ชิชนกซึ่งเป็นผู้บริหารท็อปไลน์ทีวี
เสีย
เราก็เลยขอความช่วยเหลือคุณแม่ช่วยหาเครื่องเสียงให้หน่อยได้ไหมเอาที่แบบว่าดีที่สุดนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรหมอชิดสอง
เออ
ถ้าใครมาแล้ว ไม่เป๊ะไม่ปังคือโดนสาปค่ะ
มันไม่เป๊ะไม่ปังโดนสา
ใช
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
่
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์
แม่กลัวแรงกระเทยเหรอ
จริงๆกลัวแรงกระเทย
ชาวเน็ตมารวมกันที่นี่หมดเลย
ใช่ เมื่อกี้ขอแอบไปแอน
เบิ้งหลังเวที
เบิงอยู่หนาเวทีเราก็แอบดู
เออ
แล้วก็ได้นั่งดูผลงานหลังจากที่เปิดวงใช่ไหม
ค่ะ
หลังจากที่เปิดวงบ่ได้นั่งเบิงโชว์วันนี้ไปนั่งดูโชว์
ครั้งแรกหลังจากเปิดวง
ครั้งแรกหลังจากที่เปิดวง
ไปยืน
เฮ้ยเรารู้สึกว่าเราภูมิใจ
อืม
ในแบบทีมงานทุกคนเลยนะคะนอกจากตอนนี้เขาจะมีศิลปินมาชูวงเนาะน้องเพลงแล้วก็น้องแกมน้องซีแกรม
ซีแกม
เราต้องชื่นชมศิลปินทุกคน นักร้องทุกคนที่อยู่ในแสงทองฟินแลนด์เพราะเขาสร้าง มาด้วยกันกับเรา
อ่า
เขาทั้งซ้อมเขาทั้งแบบว่าแรงกายแรงใจ คือต้องยกให้เขานะ เพราะว่าเขาจะอยู่ผู้เดียวบ่ได้เขาจะยืนผู้เดียวบ่ได้แพรวพราวไม่ได้ยืนหนึ่งนะแต่ว่าแพรวพราวต้องอาศัยลูกทีมทุกคนแดนเซอร์นักดนตรีแล้วก็นักร้องทุกคนคือแขนคือขา
อืม
คือแขนคือขาของวงเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนคือส่วนที่สำคัญในวงที่จะทำให้แสงทองฟินแลนด์ของเราได้ก้าวเดินต่อไป
ทุกตำแหน่งก็คือมีความสำคัญหมดเลยเราไม่ได้แบบ
ใช่แม้แต่คนขับรถ
เออ
แม้แต่คนจัดชุดคนเสียบขนแมนเบิร์ดค่ะ
เบิด
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยเราจะให้ทุกคนมีส่วนร่วม
อ่า
เพราะจะเป็น costume คนขับรถเนี่ยเสีย
เออ
เวลาที่เราให้ของขวัญปีใหม่เราให้ทุกคน
ค่ะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนในครอบครัวของเราไปแล้ว
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะถูกต้อง
เข้าเรื่องน้องซีแกรมนิดนึงค่ะ เห็นว่าเราเป็นคนพาพ่อบิ๊กไปหาน้องที่ บ้านเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เล่าโมเมนต์นั้นหน่อย
คือมันเป็นอีกอย่างที่มันเหมือนกับ มันประจวบเหมาะ
เออ
เราไปเล่นที่ขอนแก่นแล้ววันนั้นเรากำลังฟังเสียงน้องคือเข้าใจว่าพี่น้องว่ามันหลายแห้งกับคลิป
คลิปที่ส่งมาเยอะ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คลิปส่งมาเยอะแล้วทีนี้มันมาโดนสะกิดตรงที่ว่า
อ่ะฮะ
หอยใจบั้งไฟแสน
อ่า
ท่อนไหนกินใจเราที่สุด
คือเขามีลูกเอื้อนที่เป็นหมอลำอ่ะ
อ่า
เด็กน้อยอายุ12 ปียังมาสิเอื้อนคักแท้มาสิมีความเป็นหมอลำจ๋าหมอลำจ๋าเลยนะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่หมอลำธรรมดาคนลำเป็นกับคนลำใดมันว่าคือกันแต่น้องซีแกมคือลำเป็น
ได้
นอนบ่หลับเหมือนกันกับน้องเพลงเลยเราดูปุ๊บ feel เรามา create ในสมองเราออก
อืม
แล้วน้องซีแกมเรามองปุ๊บเรารู้เลยว่า ฉันจะดันน้องไปแบบไหน
เออ
ฉันคิดออกมันมาสินะก็เลยว่าพ่อ เอาจังสี่ซะวันที่เก่าเนาะเขาจะไปล่ำขอนแก่นเฮาไปล่ำขอนแก่นเฮา นี่ลุยโทรบอกอันคุณครูได้บอ ว่าให้น้องมาขึ้นเวทีแล้วทีนี้บังเอิญว่าวันที่8เราว่าง
อ่า
พ่อ ไปเลย แล้วก็หอบน้องโตเกียวไปด้วยวันนั้น
เออ
อยากอยู่กับลูกพ่อมเทิงอยากไปหาน้องซี่แกมนะคะ ไปปรากฏว่า เข้ากับเห็น story ชีวิตของน้องซีแกมเหมือนพ่อบิ๊กมากเลย แบบว่า ก็คือน้องเป็นเด็ก กำพร้า พ่อแม่แยกทางกันจังสินะคะ แล้วคำถามแรกที่เราถามว่าหนูอยากเป็นอะไรลูก บางคนเขาบอกว่าอยากเป็นนักร้องค่ะอยากเป็นศิลปินค่ะแต่น้องพูดเต็มปากเลยว่าอยากเป็นหมอลำครับ
ตอน
เป็นหมอลำ
ที่ไปเจอแบบการเป็นอยู่ของน้องเป็นยังไงบ้าง
ครอบครัวก็ถือว่าคือเขาอยู่กับย่าใช่ไหมอยู่กับย่า ก็คือครอบครัวก็ ไม่ใช่คนรวย
อืม
ก็ธรรมดาก็พอมีส่งลูกหลานเรียน นะคะแต่ว่า เขาเบิ่งเหรอคือแบบว่า ยังไงล่ะมันเป็นชีวิตของเด็กที่อยู่กับย่า แต่น้องมีความพยายามที่อยากเป็นหมอลำ มันก็ตรงคอนเซปต์เฮาพร้อม แต่ใดๆคือ ช็อตกว่านั้นคือคนไปโฟกัสที่คุณครู
เออ
นอกจากน้องแล้วยังโฟกัสที่คุณครู
เออ เออ
เออ
กลายเป็นว่าคุณครูดังบัดเนี่ย
เออเออ
ไปด้วยกันเลย
คู่กันกับน้อง
ดังคู่เลย
ดังคู่ ขอเขาบอกคำว่าสมกับที่คู่เขาปั่นเด็กน้อย
เออ
แล้วมันเป็นดวงของเขาเขาอาจจะเป็นดวงที่เสริมกันคู่กันเห็นบอกค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้ดังทั้งครูและลูกศิษย์
เออหลายคนเขาบอกว่าอยากเป็นนักเรียน
ก็ใช่โตเกียวมิวสิก แบบว่าเหมือนกับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เออแต่เขาบอกว่าเขาเสียงไม่ค่อยดีนะพี่แบล
เขาเสียงดีนะ
เขามีความแบบไอ้นี่กับตัวเอง
วันนี้ต้องฟังนะหน้าเวที
เออ เออ
เขาเสียงดีแต่เขาก็ไม่ถึงขนาด ลำเหมือนน้องซีแกมใช่เพราะว่าพรสวรรค์เขามันว่าคือกันเนาะแต่ก็ถือว่าเขาได้
อืม
ถ้าขัดเกลาหรือว่าเอาไปฝึกฝนน่ะ
อืม
สามารถทำซิงเกิลได้เลยค่ะ
เขามีแววไหมมีทิศทางไหมที่แบบอยากจะมาอยู่กับเรา
ตอนนี้ก็ มีคุยกันหลังบ้าน
เออ
รอลุ้
เออ
นว่าคุณครู
พอพี่บิ๊กก็แย้มนะ
เขาจะ ออกมาในรูปแบบไหนโตเกียวมิวสิก
เออ เออ
จะทำอะไรกับคุณครู <laughs>
อ่าหรือโตเกียวมิวสิกจะมีสามศิลปิน
ใช่
เออ
รอชม
พี่แพรวขออัปเดตเรื่องเงินที่เราไม่ได้นิดนึงหลายๆคนแบบ เป็นกังวลมากกับเราในตรงนี้เพราะว่าเราควรจะได้ค่าจ้างแต่เรากลับไม่ได้ค่าจ้าง
ไม่ได้ก็สาธุถือว่าทำทาน
ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิม อืม เออ
ก็ไม่เป็นไรเราทำดีเราคิดดีก็ขอให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง
เออ
แต่ใครที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจหรือว่าโกงเรา
เออ
ก็ขอให้คุณ เป็นไปอย่างที่คุณกระทำคุณทำยังไงขอคุณได้อย่างนั้นแต่เราทำดีเราขอให้ชีวิต
อืม อืม
แสงทองฟินแลนด์ขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
เออ
แค่นั้นถือว่าทำบุญทำทาน
ที่ผ่านมาเจอเคสบ่อยไหมคะ
บ่อย
อ๋อ
บ่อยค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำโซเชียลเจอเยอะมากแต่เราไม่มีปากมีเสียงใช่แต่ตอนนี้ถือว่า99%
แต่เราไม่ได้อืม
เราก็เจอแต่คนที่โอเคอยู่
เนี่ยเออ
ใช่ค่ะแต่มาปีนี้เพิ่งเจอเคสนั้นแหละ ค่ะแค่นั้น
ไม่ว่าครับอีกประเด็นหนึ่งตอนนี้เห็นว่าหลาย ๆ วงกำลัง มีดราม่าโดนดึงหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรา
มีมาตรการยังไงบ้าง
มาตรการรักษาความปลอดภัยของทีมเรายังไงบ้าง
กระชากหน้าเวทีแบบแฟนเพ
กระชากหน้าเวทีตอนนี้เราค่อนข้างที่จะ ให้ผู้จัดการ คอสตูมพยายามที่ จะจับ ถ้ามีคนจับมือปุ๊บคือน้องนุชซี่ต้องเตรียมแล้ว
เออ
เหมือนน้องซีแกม
เออ
คือกอดเอวน้องไว้เลยอย่างเงี้ยกลัวเรากลัว เราเข้าใจว่าบางคนหนึ่งอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
เออ
สองอาจจะตั้งใจ
เออ
สามอาจจะเมา
เออ
เพราะฉะนั้นหน้าเวทีเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไว้ดีกว่า
เออ
นะคะ
ตัวของแม่เคยโดนไหมตัวแม่เองอ่ะ
โดนค่ะดิฉันด่าเลย
เอ
แต่ก็เราก็ดูสถานการณ์หน้าเวทีด้วยคนหน่อยคนหลายหรือว่าพี่น้อง FC อยู่ใน feel ไหน
อ่าฮะ
เราก็ต้องดูว่าถ้าสมมติว่าเราพูดเราด่าไปเราก็ต้องมีศิลปะในการพูดในการด่าเพื่อที่จะไม่เสียบรรยากาศ ของคนหมู่มากเนี้ยค่ะ
ตอนนี้สำหรับเรื่องกระแสการดึงมืออะไรอย่างเงี้ยพี่แพรวมันก็มีสองกระแสว่าเหมือนแบบบางกระแสก็คืออยากให้ทำแบบแรงๆไปเลยบางกระแสก็แบบศิลปินคุมอารมณ์ไม่อยู่เรามองยังไงในเรื่องตรงนี้
ที่จริงนะคะ
เคส by เคสไหม
บางคนบอกว่าไม่มีสปิริตบ้างไม่มีอะไรบ้างก็อยากให้มองถึงใจเขาใจเราด้วยศิลปินก็เป็นคนเหมือนกัน
เออ
บางทีมันเกินไปคนที่คอมเมนต์เขาอาจจะไม่ได้อยู่หน้างานเขาไม่ได้ดูสถานการณ์กับเราว่าเขาโดนกระทำแบบไหน มันก็มีสองอย่าง คุณจะวิพากษ์วิจารณ์ มันก็ได้หมดแหละแล้วแต่คนจะวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมแต่บางทีบางอย่างมันก็ควบคุมไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในหน้างานนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ มันก็แล้วแต่คนจะคิด แล้วแต่คนจะเม้น แต่ใดๆคือ เรา save ศิลปินเพราะว่าเราก็อยู่ในจุดของศิลปินนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้กำลังใจ ไม่รู้จะพูดยังไงคือเราก็ให้กำลังใจทุกฝ่ายศิลปินทุกคนนะคะเขาก็คนเหมือนกัน
มีอีกเรื่องเอา
ล่าสุด พ่อบิ๊กพาน้องเพลงไปขึ้นวงเก่ามา รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นบรรยากาศที่รู้สึกว่าอบอุ่นคุณพ่อ วิทูลต้อนรับ ดีมาก ทีมงานพระเอกนางเอกในวงคือเขาก็ ต้อนรับน้องดีมาก เราก็รู้สึกว่ายังไงล่ะมิตรภาพ วงการนี้มันแคบ นะคะมิตรภาพเป็นสิ่งที่
ดีงามสวยงาม
ดีงามสวยงามใช่
น้องจะได้รู้ว่าน้องแบบมาจากที่ไหนเห็นทางพ่อบิ๊กก่อน
ถูกต้องค่ะคือพี่น้องคะพ่อต้องคิดว่าวิตอนนี้ดังนั่นสิวันนี้ดังอนาคตอาจจะไม่ดัง ใช่ไหมคะ เหมือนกันกับเราแต่ก่อนเนี่ยแพ้วพราวปล่อยน้ำเสนาน้อง ทุกวันนี้ปล่อยเพลงไหนออกไปไม่ดังค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือว่า ดังหรือไม่ดังเราก็เหมือนเดิมเขาพยายามที่จะสอนน้อง พยายามที่จะสอนน้องเพลงหรือว่าน้องซีแกมคนที่เข้ามาเราพยายามที่จะบอกว่าหนูห้ามหลง ในชื่อเสียงแสงสีอะไรห้ามหลงเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้น ใช่เราจะสอนทุกคน
ก็ให้คำปรึกษาน้องให้บอกน้องในการใช้ชีวิตในการเป็นหมอลำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็การวางตัวว่าควรจะทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ล่าสุดเห็นพ่อบิ๊กบอกว่าตอนนี้เตรียมรูปแบบเวทีเครื่องเสียงอะไรไว้หมดแล้วเตรียมเป็นหมอลำวงใหญ่แล้ว
เรื่องหมอลำวงใหญ่แล้วแต่เขาเลย อันนี้พูดจริงๆเราไม่เห็นด้วย
เราก็เรา support
ไม่เราไม่เห็นด้วย
ไหม ไม่เห็นด้วยจริงเหรอทำไมอ่ะ
แต่เขาบอกว่ารอเราแอปพูฟอยู่ตลอด
เอาตรงๆว่าไม่เห็นด้วยเพราะอะไรเพราะว่าเราคิดว่าเราอยู่แค่นี้เรารู้สึกโอเคเรา happy เรา happy คิดดูว่าหมอลำซิ่งตอนนี้แพรวพราว
อ่า
ใหม่พัชรี
อ่า
ใช่ไหมที่ทำวงถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเราไปทำลำเรื่อง
อ่า
เราไม่อยากไป ยังไงล่ะ
กับวงใหญ่อีกหลายๆวง
เอาไม่กันหลายๆวงก็มีแล้ว
ไม่ใช่
ใช่ไหม
เราเห็นว่า200 300ชีวิต
เออ
อันนี้ขนาดแค่60 70ฉันยังปวดหัวขนาดนี้ และ200 300 ที่จริง
เออ
ข่อยภูมิใจ ที่จะเฮ็ดลำซิ่งแค่นี้
เออ
แต่ว่าถ้าผู้ใดเจ้าภาพจะได้สอดแจ้งข่อยกระจัดให้ได้แค่นั้น
เออ
เออ
ถ้าพอทอดแจ้งก็มันต้องเพิ่มมูลค่าเพิ่มราคาไหม
จริง เพราะเพิ่มเงินค่ะ
เห็นพ่อบิ๊กบอกว่าอยากได้รถอะไรนะ
อยากได้รถบัส
อยากได้รถ รถบัสใหม่
บาส
รถบัสใหม่
แล้ว
รถบัสก็ออกให้ได้
อ่า
แต่ขอไม่ทำลำเรื่องเหนื่อย
แต่ว่าฮอดแจ้งได้
พอแจ้งได้
เออ
เอาจังซี่ถ้าผู้ใดอยากจ้างสอดแจ้งเพิ่มเงินมา50,000 60,000 70,000ก็แล้วแต่ ข่อยสิล่ำให้เจ้าจนฮอดแจ้ง
เห็นพ่อบิ๊กบอกว่าเพิ่มห้องแล้ววงไอเวทีเนี่ยเพิ่มห้องเพิ่มความสูง
เพิ่มได้ แต่ขอเป็นลำซิ่งเถอะ ใช่และอีกอย่างนะ ฉันขี้คร้านฟ้อนซ่า
เรามันสายแดง
ฉันอยากเด้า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  เรามันสายเด้าสายเด้ง
และแม่มาเด้าอย่างนี้ใครดูลูกคะตอนนี้
ป้าแจ๋ว
ปู่ย่าอ๋อ
ป้าแจ๋ว แต่ให้โตกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวเรามาเอามาด้วยแต่นาริตะก็คือถ้าไม่ปิดเทอมก็ไม่ได้มาแล้วเปิดเทอมแล้วไปโรงเรียนแล้วจ้า
เอามาด้วย คนที่สามจะมาไหมคะ
ทำหมันแล้วค่ะ ปิดแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
ลูกว่องกันหลายแล้วพอแล้ว
ลูกวงก็หลายแล้ว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราติดตามความน่ารักของน้อง
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่ โอเค อัปเดตนะคะ